TikTok จะสามารถดึงคนที่ซื้อของออนไลน์ไปไว้ที่แพลตฟอร์มตัวเองได้มากจนน่ากลัวหรือไม่ ความน่ากลัวเนี่ยก็คือ Lazada Shopee ครับเขาต้องกลัวฮะเพราะว่าทาง TikTok เนี่ยเขาดึงลูกค้าจากทั้ง Lazada Shopee เนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าจะดึงไปได้เยอะหรือไม่ ผมอยากจะบอกนี่ฮะให้คุณคิดเหมือนกับห้างข้างนอกอะที่เราเดินซื้อของห้างออฟไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเดินห้างใดห้างหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเราจะมีห้างที่เราชอบเดินบ่อยๆแต่เราก็ไปเดินห้างอื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็คือ TikTok Lazada Shopee ก็เหมือนกันครับคนที่ชอบซื้อของแบบว่าดูวิดีโอคลิปสั้นเนี้ยเป็นหลัก หรือชอบดูการไลฟ์ขายของเป็นหลัก ส่วนใหญ่ก็จะไปดูที่ TikTok เป็นหลักเลย แต่ถ้าเกิดคนที่บอกว่าเอ้ยไม่ชอบเข้าไปก็คือแบบซื้อๆไปเลย เลือกของเยอะๆหน่อย ก็อาจจะไปที่ Lazada หรือ Shopee เพราะฉะนั้นมันมีความชอบของผู้ซื้อ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ขายคุณก็ไปทำทั้ง สาม ที่นะฮะแต่ละที่เนี่ยมันมีวิธีการที่ไม่ค่อยเหมือนกันยังไงคุณก็ต้องปรับไปตามกฎระเบียบของห้างของเขาแล้วก็วิธีและก็พฤติกรรมคนซื้อในแต่ละห้างอ่ะก็ขอให้โชคดีทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมติดตามผมวรัทภพ รชตนามวงษ์ครับ